สวัสดีครับทุกท่านสมาชิกนะครับที่ติดตามทางหน้าเฟซแอดกฤษณะ แล้วก็เรื่องเล่าแฟนเพจนะครับ ก็มี 10 ล่างตัวเดียวนะครับ และหน่วยล่างนะครับตัวเดียวนะครับ ต่อจากสูตรเดิมงวดที่แล้วนะสมาชิก ก่อนที่จะไปดูก็ข้อมูลกันนะครับ มา เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างกันนะครับ แอดนำมาเขียนให้ใหม่นะ อันนี้ปักหลัก 10 ล่างนะครับ ตัวเดียว เทียบชนนะครับ เทียบชนสองสูตรได้ตัวเดียวนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับนะ เดินดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ งวดที่ 4 เนี่ยเข้าบนนะครับนะ เอามาให้ดูเป็นแนวทางกันก่อนนะครับนะ เราเขียนให้ใหม่หมดเลยนะ ชัดๆนะครับ ตามคำขอของสมาชิกเนี่ย เขียนให้ใหม่ให้หมดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันคำเตือนด้วยนะครับนะ สมาชิก คำเตือนนะครับ วิดีโอนี้นะครับ เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังนะครับ เพื่อหาสถิติและความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับ สมาชิกนะ ก็พิจารณาด้วยนะครับ ตามคำเตือนเด้อ ทีนี้นะครับ เรามาดูสถิติกัน หลัก 10 ล่างงวดแรกแอดให้ไปที่ 4 นะครับ 46 นะครับ พอเราออก 46 นะ เข้าที่เลข 4 นะครับ สมาชิกนะครับ งวดที่ 2 นะครับ แอดให้ 6 นะครับ ผลออก 66 นะครับ เข้าทั้งบนล่างเลยนะครับ สมาชิกนะ เป็นเลขเบิ้ลนะครับนะ เลขเบิ้ลก็คือเลขเกินที่จะเดานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของนะครับ หลักหน่วยกันนะ หลักหน่วย ไม่ใช่หลักหน่วยสิ หลัก 10 บน ไม่ใช่หลัก 10 บน <laughs> หลัก 10 ล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ พอเราออก 44 นะครับ เข้าที่เลข 4 ตัวเดียวเหมือนกัน เหมือนเดิมนะ เทียบชนสองสูตรนะครับ เทียบชนสองสูตรนะครับนะ ในสมาชิกนะ อันนี้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนะ ไม่ฟันธง 100% นะครับนะ เดินดีย่อมมีหลุดได้เช่นกันนะครับนะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ สมาชิก ดูกันด้วยนะครับนะ ทีนี้มาดูในงวดล่าสุดที่ผ่านมา เราออก 63 นะครับ เข้าที่เลข 6 นะครับ สมาชิกนะ เข้าที่เลข 6 นะครับ วิธีทำนะครับ สูตรนี้นะครับทำไม่ยากนะสมาชิก แค่เอาตัวเลขนะครับ แค่เอาตัวเลขนะครับ แค่ตัวเลขที่ได้2สูตรนะครับ มาชนกันนะครับสมาชิกนะ แค่เอาตัวเลขที่ชนกัน2สูตรนั้นนะครับมาเทียบชนกัน นะครับจะได้ตัวใดมาดูกันนะครับ ในส่วนของหลัก10ล่างนะครับเอา2สูตรที่มาชนกันนะ ขยับกล้องนะมาดูวิธีทำจากตรงนี้นะครับ เอา743มาตั้งนะครับสมาชิกนะ743นะครับ951นะครับ สูตรที่2ก็743นะครับ951นะครับ สองสูตรเนี้ย มาเทียบชนกันนะครับ สูตรแรกนะครับ ใช้นะครับ หลักหมื่น นะครับ2ครั้งนะสมาชิกเนี่ย บวกด้วย นะครับ4บวก4เป็น8ทดไว้นะครับสมาชิกนะ เป็นผลลัพธ์ออกมานะครับ นะเป็นผลลัพธ์ออกมา ก็จะได้ เลข8นะครับ บวก2คงที่ก็จะเท่ากับ0นะครับ สูตรแรกนะครับ ในส่วนของนะครับสมาชิกนะ สูตรที่2นะครับที่ต้องเอาตัวเลขมาเทียบชนกันนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนนะครับ2ครั้งนะ หลักแสน2ครั้งนะครับ หลักหมื่น1ครั้งนะครับ บวกนะครับสมาชิกนะ เลขคงที่นะครับบวก5นะครับ ก็จะเป็นเลขเด่นนะครับดู นะครับ7บวก7เป็น14นะครับ บวกด้วยนะครับ4 8บวก5นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13นะครับได้3นะครับบวก3คงที่นะครับ ก็จะได้6นะครับได้3 8 0 3 6อ่ะ นี่ครับสูตรเดิมวิธีเดิมอยู่ตรงนี้ นะครับสูตรเดิมวิธีเดิมอยู่ตรงนี้นะครับสมาชิกนะ สูตรเดิมวิธีเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ไม่มีตัวชนนะครับสมาชิกนะ เมื่อไม่มีตัวชนนะครับ ไม่มีตัวชนนะครับแอดให้เด่นในงวดนี้ ทั้งหมดเลยนะครับเป็นนะครับ 8 0 3 และ6นะครับเป็นเลขเด่น ในส่วนของหลัก10ล่างนะครับ ส่วนนี้นะครับงวดแรกที่เราใช้กันนะครับสมาชิกก็คืองวดนี้นะครับ งวดนี้เลยนะครับที่เราเริ่มใช้กันงวดแรกนะ ดูกันนะครับมา เป็นแนวทางกันยาวๆไปนะครับสมาชิก อันนี้เป็น งวดที่2นะครับนะ ปากกาไม่ออก อันนี้เป็นงวด ที่สองนะครับที่เราใช้กัน นะครับ8036นะครับสมาชิก จะมาตัวใดนะ ครับจะมาตัวใดเดี๋ยวเราไปดูเลขเด่นกันนะครับ ดูให้จบนะครับสมาชิกนะดูให้จบคลิปทุกคลิปนะครับนะ เป็นกำลังใจนะครับ ในการรับชมด้วยกันนะครับเมื่อรับชมแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับกับ 10ล่างตัวเดียวนะส่วนหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เดี๋ยวเอสเอามาลงให้ชมใน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบแต่เพียงแค่นี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ